ที่จังหวัดน่านครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภัตตาหารเพลถวายแด่พระภิกษุสามเณรโรงเรียนพระปริยัติธรรมจังหวัดน่านเป็นวันที่ 14 ที่โรงเรียนนันทบุรีวิทยาวัดพระธาตุช้างคำวรวิหารพระอารามหลวงจังหวัดน่านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลรัตน์พระบรมราชินีและเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานถวายภัตตาหารเพลพระภิกษุสามเณรโรงเรียนพระปริยัติธรรมจังหวัดน่านโดยนายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นผู้อัญเชิญอาหารเพลพระราชทานนำมาถวายซึ่งเป็นอาหารกล่องสำเร็จรูปข้าวผัดกุนเชียงข้าวมันไก่ทอดถวายอาหารเพลนะครับแก่สามเณรนักเรียนที่ศึกษาอยู่ตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงม.6 นะครับแบบกินนอนซึ่งจำพรรษาอยู่ณวัดช้างค้ำวรวิหารพระอารามหลวงรวม 268 รูปซึ่งสามเณรนักเรียนและพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดน่านทุกหมู่เหล่าต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณจนหาที่สุดมิได้ที่ทรงพระราชทานอาหารเพลแก่ภิกษุสามเณรในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19